ครับและตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอ ที่ถ่ายรถ m-slaz ก่อน ที่จะซ่อมนะครับคือมีเสียงดังนะครับ เสียงดังขนาดนี้ ครับ ก็ถ่ายให้ดูไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาที่ ซ่อมเสร็จแล้วก็จะ มีเสียงเงียบๆให้ดูอีกครั้ง แล้วก็จะให้ดูว่าอะไรเสียครับเสียงดังขนาดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ครับ ถ่ายก่อนซ่อมให้ชมก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูปัญหานะครับ Yamaha m-slaz คลิปที่ มีเสียงดัง นะครับเครื่องดังมากนะครับ แล้วก็พอ ยกลงมาดูหรือแล้วก็เจอ ปัญหานะครับ ปัญหา ว่าทำไมฝาสูบ ถึงได้ เสียหายเยอะนะครับ นี่ครับไอ้แกนกระเดื่อง ตรงเนี้ยหลวมหมดเลย นะครับ แกนกระเดื่องหลวมกระเดื่องวาล์วเสียหมดนะครับ เสียหมดเลย ครับ แคมก็สึก ครับแคมก็สึกนะครับ กระเดื่องวาล์วเสีย กระเดื่องไอดีไอเสียเสียหมดเลยนะครับไหม้หมดเลยฝาสูบก็เสียใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ มันมี สาเหตุนะครับนี่ครับ ออกเป็นผงเลยนะครับ ออกเป็นผงเลยมันมีสาเหตุ ครับก็คือ พอเปิดฝา คัดออกมาแล้วก็จะเจอครับ คือซีลตัวนี้ นะครับ ซีลตัวนี้มันเป็นซีลที่ใช้สำหรับ อยู่ในฝาคลัตช์ตรงนี้ นะครับแล้วมันก็จะอยู่ตรงหัวข้อเหวี่ยงตรงนี้ นะครับ ตรงหัวข้อเหวี่ยงตรงนี้ แต่ซีลตัวนี้หลุดออกมาไปติดอยู่ตรงนี้หลุดจากฝาคลัตช์แล้วไปติดอยู่ตรงนี้ทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ น้ำมันเครื่องมันจะออกข้างๆตรงนี้นะครับ ทำให้มันไม่ปั๊มขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะซีลตัวนี้หลุดจากฝาคลัตช์นี่นะครับมันเป็นทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับ ที่จะขึ้นไป ขึ้นไปสู่ข้างบนนะครับเข้าเข้าข้อเหวี่ยงด้วยแล้วก็ขึ้นขึ้นไป เลี้ยงฝาสูบพอน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น สาเหตุก็เลยถึงได้พังหมดนะครับพังหมด ครับตรงนี้ครับ นี่แหละครับสาเหตุ ครับ ช่างสอนก็เบิกซีลมาใหม่ เบิกมาใหม่แล้วครับซีลตัวนี้ครับเบิกใหม่มาเดี๋ยวใส่เข้าไปก็ จบแล้วครับปัญหา จากซีลตัวเดียวนะครับเสียเงินเยอะเลยหลายพันนะครับ ก็ มีให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันว่าปัญหา บางครั้งแค่ซีลตัวเดียวก็ปัญหาเกิดได้นะครับดังนั้นแล้วเวลารถเริ่มมีเสียงหรืออะไรพวกนี้ต้องดูให้ดีนะครับคันนี้ไม่ใช่น้ำมันเครื่องแห้งแต่น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นครับก็เลยพัง ครับ คือพอเริ่มมีเสียง ก็ต้องให้ช่างดูดีกว่าครับ อย่านึกว่าไม่เป็นไรหรอกขับไปอีกสักหน่อยประเดี๋ยวก็จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ใช่นะครับ สำหรับช่วงวิเคราะห์นี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสอนวงศ์สว่าง วันนี้มา รีวิวกันตอนมืดนะหนึ่งทุ่มกว่าๆ ครับเวลาเมืองไทยนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีสากลสองพันยี่สิบสอง สำหรับรถที่มารีวิวในวันนี้เป็นรถ Yamaha m-slaz ครับ ก็ คันนี้มา ทำช่วงบนครับ ทำช่วงบนเพราะว่า คันที่ว่า ในคลิปแรกที่ให้ดูว่า น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นแล้วฝาสูบก็เสียครับ ก็ ช่างสอนก็เปลี่ยนฝาสูบให้ใหม่เปลี่ยน กระเดื่องวาล์วแกนกระเดื่อง เปลี่ยนวาล์วใหม่เปลี่ยนฝาสูบเลยครับ ชุดใหญ่เลยครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จก็คือ regulator ตัวชาร์จไฟนะครับเสียชาร์จ error มาถึงสิบหกโวลต์ ช่างสอนก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับก็จบแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็พร้อมใช้ให้เจ้าของได้มารับได้พรุ่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วตอนที่มาเหมือนคลิปแรกที่ให้ดูนะครับ เครื่องดังเจี๊ยวจ้าวมากแต่ตอนนี้เงียบกริบนะครับ แถมยังเป็นแคม เอส เอ็น เอ ใส่ให้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จบแล้วครับ แคมเป็นแคมพิเศษของช่างสอนวงศ์สว่างนะครับก็เป็น ทำให้ ใส่ให้ สมาชิกให้ลูกค้าได้ครับตอนนี้ก็ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับเสร็จแล้วกับตอนตอนแรกที่เสียงดังมากแต่ว่าตอนนี้เงียบมากนะครับ คลิปเลย เครื่องยนต์ติดแล้วครับ <laughs> ตอนแรกดังแก้งแก้งเลยครับตอนนี้เงียบเลยครับ ครับนี่แคมใหม่นะครับแล้วก็ฝาใหม่ แล้วก็มี ปรับ อี ซี ยู ลบโค้ดให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนระบบไฟชาร์จด้วยแผ่นชาร์จเปลี่ยนใหม่ครับดีแล้วครับจบ ครับเร่งติดมือเลยครับนี่ครับดู เร่งแตะหมื่นรอบเลยขึ้นได้เลยครับตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวก็จะแจ้งให้เจ้าของมารับกลับไป ใช้งานได้คันนี้ลูกสูบไม่เป็นไรลูกเดิมนะครับลูกเดิมแต่ว่าวาล์วเป็นวาล์วพิเศษนะครับวาล์วพิเศษฝาพิเศษครับฝาของช่างสอนเองนี่แหละครับก็ขายให้ลูกค้าไปได้ไปใช้กันแบ่งๆกันไปครับ ครับเร่งดีครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ m-slaz คันนี้เพียงเท่านี้นะครับก็เสียหายย่อยยับมาเยอะนะครับทั้งระบบเครื่องระบบไฟตอนนี้ก็จบครับ จบที่ช่างสอนวงศ์สว่างครับจบได้ครับก็สำหรับวันนี้ก็ คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็มีคันใหม่ก็จะได้นำเสนอต่อไปครับอย่าลืมนะครับ ก็ซ่อมรถที่ไหนไม่ถูกใจนึกถึงช่างสอนวงศ์สว่างวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับผมช่างสอนวงศ์สว่าง